สบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับซองตีน่าสาวละวันนะวันนี้ตีน่าฉิมาหนึ่งเข้าเนาะหนึ่งเข้าอีกแล้วกํลังจากที่เราไปสวนมาเนาะสวนมันนมาหนึ่งเข้าถ้าตอนนี้ปัญหาอยู่ที่สซัก,กไฟบูเห็นอีกแล้วอับนึ่งเด้อ ืนฟ้าลมแฮงเนาะทุกคนพายุเข้าพายุเข้าบ่ไดอันเฮือนรั้วคืสอสิเปิดนสก่กาไฟก็มาเนเดี๋ยวไปสอกกาไฟก่อนนึงเข้าบันไดแล้วต้องได้สอกกาไฟตลอดเนาะ ไม้ไอ้อยไฟจะบอนไ,ไม่แปลกเลยทุกคนก็เจ้าเจิญว่าไม้น้ำมันป่าเนาะกล่องกระซิมมืดๆนิดนึงเ้อเพราะว่าฟ้ามันมืดเนาะบบได้ไขประตรูเพราะว่าฟ้าลมแหงไข่ประตูได้ด่างไฟนึงเข้าป้าไว้แล้วก็สิเกือบเป็ดเกือบไก่ผดสวนคือเก่าทนาด้นอ,อ้ด่างไฟได้บบฟ้าลมแหงจัง ไปสวนมันมาก็ต้องได้มานึ่งเข้าเนาะได้มาประมาณสามโมงเนาะมานึ่งเข้าสามสี่โมงนึ่งเข้าก็ไปกใกไกลแล้วก็หุดสวน นี่กันจะเป็นชีวิตประจำวันเนาะชีวิตประจำวันเรียอะไรนี่ถ่ายแบบสดๆบุได้เกี่ยมแล้วก็บุได้หยั่งกะบุได้ถ่ยายคลิปแบบนี้เป็นประจำเนาะ นุ่งเสื้อกันหนาวความหนาวนะก็ไฟสิไหมโทรศัพท์เลยเนาะวันนี้อยากให้ทุกคนเห็นค่ะทั้งกล้องตอนนี้ด้เนาะ <c oughs> หน้าดำเขาบอกแปกเนาะเพราะว่าไฟไหมถูกมือเนาะไฟไมหน้าถูกมือแดดไหมอีกไฟไหมอีกพอ <c oughs> ดังไฟเร็วๆว,วันนี้เขาก็จะอาอน <c oughs> เข้าเนาะวันนี้ มี่เอาซีอุ้นเป็นข้าวเย็นเนาะทุกคนวันนี้อีแม่อแมนอน,นเหมือนแม่เท่านอเราก็สิเอาข้าวใส่เนาะทุกคนก็น่าจะเห็นหลายคลิปแล้วเนาะเด็กีก่ะคือสิดวา่าเห็นบาดแก็มีแต่ หือเขานล่มตลอดเนาะโอ้ยโทรศัพท์สิสตกเลยวะมือนี่ยังบุกมาเชีดรยังจิงเครือเนาะมือนี่แม่นอนหยาบไม่เท่าถ้าเบื่องลายหลายมือสิไปนอนหยาบไม่เท่าเนาะไม่เท่าก็เพราะเท่าอยู่เป็นสองคน ไปนอนยามค่นจากมือ้อหนึ่งสองมื้อนะจากคืนสองคืนก็บกไก่ได้ไก่เลยตอนนี้ไปบ้านไม่เท่าเพื่อให้มัน,ม,น,ม,นมุ่นมันจะได้สุกไว้ตอนนี้ไก่เขาตีกันแล้วทุกคนมันอยากกินเขา เพมควรแหงเลยอันนี้จะเป็นฝาก ไฟไหม้ไปดละบุกา้าไปจากต่อไฟเพราะว่าฟ้าลมแหงเนาะย่านไฟแบบมันไหม้มันลามอะนะก็ชิน้นนึงเข้าุกลวกาเซียนเกือบเป็ดเกือบไก่แลวก็กคส่สวนเนาะกคส่สวนตัวคลิปที่ทุกคนเห็นเนาะคลิปที่แล้ยวเนาะสวนตัวนั่นแหละฟ้าลมแบบนี้มันก็เลยโบง,งามแบบไต้ โบได้มาถ่ายคลิปนึงเขาให้ทุกคนเบิ้งด้นโดนแล้วเนาะลมฟ้าลมมเฮงทุกคนยินบบเสียงลมถ้ายังให้ตีน่าให้คลิปอย่างก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะแล้วก็สิ่ถ่ายคลิปตามคำขอ fc ยำใดก็คลิปตามคำขอ fc ตลอดแต่ว่าบุเคยเฮ็ดให้เนาะ fc ก็น่าจะผิดหวัง แต่ว่าสิพยายาาเพิทยเด้อเขามีทิปว่าสิไปลิ้นหลวงพระบางเนาะถ้าไปเห็นกระทักเนี่ว่าสิไปไปแบบคนเดียวว่าสิส่วนไอไปเนะาะไอทีหน้าเนาะื้ดดาวน์ฮะนะฝากทุกคนไปติดตามซ่องเราดเด้อชื่อว่าดาวนบอเบ้าเราเนาะฝากทุกคนไปติดตามเน่ยกะส่วนเราสร้างซ่องเนาะจะได้มีรายได แต่ว่าตอนนี้ยังว่ันได้ผ่านเนาะฝากทุกคนไปติดตามให้มันฮอดหนึ่งพันคนทุกคนใกล้ชิฮหดแล้วยิ่งห้าร้อยคนฝากทุกคนไปติดตามเราในด้อซับพอร์ตส่งไอโน้องเขานี่ตอนนี้นั่งเา้าแหกเขาถ้าเข้าสุกคนว่าซีเมฮิตคลิปอันคิวเอเนยูนตอบคําถามคือมีคนถามมาลหลายหลายเนะ ทุกคนคอมเมนต์ตีน่าอ่านทุกคอมเมนต์เนาะแต่ว่าอาจจะบริโตอบบางคอมเมนต์ที่บ๊สุภาพกะชิเลือนผ่านเนาะบางคอมเมน,น,น,มเมนต์ที่น่าฮักนะคะกะชิกดใจแต่ว่าส่งนี้บุษันได้บุษันได้ไปอ่านคอมเมนต์เลยเพราะว่าเวียกเนาะเวียกหลายมือกันกะชิไปขุดมันอีกเนาะกะชิถ่ายลงบางช่วงเนาะกับบางช่วงกับบริได้ไทยป้าบริบริได้ลงคลิปบากหลายมือเนาะแต่กันยังมีคนเบิ่งกะดีใจขนาดเลยที่ว่ายังมีเอฟซีแบบ fc ตัวยง,งนะทุกคนจือจ้อจื้อเบิร์ตทุกคนด้วยที่ว่าเป็น fc ตัวยง,งเนาะที่ไปอ่านแล้วก็จื้อเขาซิคอมเมนต์ตลอดส่วนส่วนส่วน,ว,นว่าไผ่ทีแบบโบมักนะกาับชิเลือนพันก็เลื่อนบบเลื่อนกระยาเนาะเดี๋ยวนี้ชิโบเคคอมเมนต์แล้วก็ชิโบเคคำว่าไผ่ไผ่ชิโบอย่างกระยาเขบาบม่ได้ปินคืนนอเขาบอกกระซีเออเลื่อนพานเห็นแบบเห็ุคูหูบม่ได้ยินแล้วก็แล้วเนาะเห็ดคือคนหูหนวกเนี่นะบัตอบตัว,ตว แด่คัมาดาต่อหน้านี่เออส่เดียวมูมีอย่างสิมารุมละ่ะสำหรับคลิปนี้กาสิขอเห็นเบียก,ก่อนเนาะเพราะว่ามูมีไผ่อยู่เนาะก็ไปคุดมันไปคุดมัน,นํำกันแต่ว่าให้ตีหน้านี้มาเหตบีกท่าเนาะอายกับพ่อ,อยังอยู่คุณเนาะกระสีเหตเบียกให้มันเลี้ยวไวเพราะว่ามันซีค่ําสิมืดแล้วเนาะ ชีิแตงกินทาพ่นจนไอพ่นมาพิ่นกกอยากเข้าพึ่ชีห้อีกปัจจัท่ายต่อน,น,นั้นเกือบปิดเกือบไกลยอยู่แต่ว่าโบมีคนท่ายให้เนาะเป็ดไก่ตีน่าญ่ายในในในละเด้อสำหรับไผที่ว่าจะกินนะนะมาหาได้เนาะเออถ้าไผเป็นเอฟซีนให้กินฟรีหลายตอนนี้นะตอนนี้มันขึ้นเฮือนตลอดเลยขึ้นเฮือนกลัวนี่นะชิค่ากินอันนี้ชิค่ากินหนึเ,นเ,หเลยนีย่ ใช่พี่อยากกินเป็ดกินไก่ก็มาเด้อสิเฮ็ดเมนูต้มไก่ใส่ใบซาเนาะคลิปในตำนานนั่นบ่คลิปแรกเนาะคลิปแรกที่ว่าอืมคลิปที่ป,ปังสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมทุกทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องของดาวนบอลเบ้าลาวเด้อเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้แน่ให้มันหอน50,000ซับไปไวบ๊ายบาย,บาย,บาย,บาย